ราคาข้าวเปลือกล่าสุดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปรับขึ้น หนึ่ง จังหวัด ปรับลดลง สาม จังหวัดนะคะ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ขอเริ่มที่ข้าวเปลือกหอมมะลิปี หกสี่หกห้า จังหวัดสุรินทร์ราคาปรับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน ต่อกันที่ข้าวเปลือกเจ้านาปีปี หกสี่หกห้า จังหวัดนครสวรรค์ แปดพันหนึ่งร้อย ถึง แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตร แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลก แปดพัน ถึง แปดพันสามร้อย บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรี แปดพันสี่ร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาราคาปรับลงมาอยู่ที่ แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีนาปีปี หกสี่หกห้า จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อตัน จังหวัดอ่างทอง เก้าพันสี่ร้อย ถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวปี หกสี่หกห้า จังหวัดขอนแก่นราคาปรับลดลงมาอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานี เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครราคาปรับลงมาอยู่ที่ เก้าพันหกร้อย ถึง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน หมายเหตุราคาข้าวเปลือกณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่ๆน้องๆบางท่านบอกว่าโอ๊ยจังหวัดฉันทำไมราคาต่ำจังเลย สามารถที่จะโทรแจ้งกรมการค้าภายในเบอร์สายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ได้เลยค่ะ หรือสามารถที่จะไปแจ้งสำนักงานพาณิชย์ในจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ก็ได้เช่นกัน สำหรับคลิปนี้กีขอตัวลาไปก่อน โชคดีร่ำรวยทุกท่านจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย